สวัสดีครับ มาถึงแล้ว เขาค้อจุดชมวิว พนักงานขับรถพลขับ โอ้ สวยงาม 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 แจ๋ว วูบวาบ วูบวาบเลย สวยงาม สวยงาม โอ้โห พระเอกมิวสิก โอ้ งามขนาดเลยดอกไม้
คอ ปิ่นโต
ไปถ่ายมุม
โอเค อ้าว หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย บรรยากาศสวยงาม โอ้ ในเขาปานนี้มีรถซิ่งด้วยวะ นี่มันตัดแล้วต้นไม้ ตัดออกแล้ว บ่ทันได้งาม ผมจะปลูก เพิ่งปลูก โอ้ ข้างล่างพุ้นน่ะ สวย ถึงแล้วที่พักบักคอยอ โอ้โถ <laughs> บ่แม่นหลังที่ติ บรรยากาศรอบนอก โอ้ย สวยๆ นี่เป็นบ้านเดี่ยว หลังน้อย โอ้ย เมื่อยแอแลเลย
ตัวนั้นมันอิ่มแล้วลูก อันนั้นไม่สนใจกระต่ายเลย เปิดนะผู้มวนก็มัว เออเดี๋ยวละ
แพะแกะร้องยังไง แกะร้องยังไง
อุ้ยมันขึ้นบันได มันเพิ่งออกจากบ้านเลย ไม่แกะเหมือนโมเลย เอากาเอากา ยำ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  คาปิบาร่า คาปิบาร่าเอาก้า กูไม่กล้าดิ ฉันชอบตัวที่มันมีหูอะมันเหมือน
ปันนัวอย่านั่งลูกมันสกปรก
อีบ้า
ลุกลุก
แย่งกันกินแย่งกันกินพวกเรา เอ๊ะอยากได้อาหาร แม่ตัวนี้น่ารักพาไปซื้อด้วย
มามามา
มันไม่กิน มันรู้อยู่
มามามา
อุเลีย
ปิปันนัวอย่ามาขี้ขี้ โอ้ย
เอาปากกา เอาปากกา อยู่ดีๆด้วย ตัวอยู่ดีๆด้วย ไหน ไอตัวที่มันห้าวใช่ไหม ใช่
เขาห้ามเสียงดังลูกมันเดี๋ยวกระต่ายตกใจ แม่ไม่ได้ห้าม เขา พิม
นี้มันตัวเล็กอะแม่
นั่งลงแล้วก็นั่นห้าม
นอนหลับเด้อ แม่หนูอยากอุ้มมันแต่มันตัวเล็กมาก
เขาไม่ให้อุ้มลูก มันร้อนแดดนั่นนะมันนอนตรงเนี้ย <laughs> มันเย็นตรงเนี้ย ปัน
แม่ถ่ายภาพตรงบันไดยกล้อ
โอ้ร้อน
แต่น้องไม่ต้องจับอันนี้มันนอน ไปจับดู เจ้ามันเจ้ามัน ควาย